ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอนะคะ เป็นมีดสองคมนะคะจากร้านมีดคมของเราเองนะคะ สังเกตดูนะคะ มีดสองคมนี้นะคะ อันนี้ใบมีดนะคะจะทำจากสแตนเลสนะคะ ก็จะไม่มีขึ้นสนิมนะคะ ดูนะคะความคมนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งด้านตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านตรงนี้นะคะ นะคะ ดูนะคะ ค่อนข้างสวยนะคะ อันนี้นะคะปกตินะคะจากราคา 259 บาทนะคะ วันนี้นะคะทางร้านนะคะลดราคานะคะเหลือ 199 บาทนะคะ ก็ฝากคุณลูกค้าไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อมานะคะเราก็จะมานำเสนอนะคะ การปอกมะละกอนะคะ โดยใช้มีดสองคมนะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะ มีดสองคมนะคะ มันจะมี2แบบด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่เป็นสแตนเลสนะคะให้ดูอย่างนี้ก่อนเนาะ นะคะ แล้วก็อีกแบบนึงค่ะ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นมีดสองคมเช่นเดียวกันนะคะ แต่แบบนี้นะคะก็จะทำจากเหล็กแหนบนะคะ แล้วก็จะไม่ได้ขัดขาวนะคะ มันก็จะมีสีดำๆด้วยนะคะ ถามว่าขึ้นสนิมไหมนะคะ อันนี้นะคะเราต้องดูแลเช็ดน้ำมันนะคะ อันนี้เหมือนเดิมค่ะ จากราคา 259 บาทนะคะ ลดเหลือราคา 199 บาทนะคะ โอเคนะคะดูกันนะคะ ก็จะต้องเช็ดน้ำมันนะคะ แบบนี้จะมีน้ำหนักเยอะกว่านะคะ แบบนี้นะคะจะเบานิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ที่ทำจากเหล็กแหนบอันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำหนักพอเหมาะนะคะ ถ้าคนไหนชอบหนักๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เวลาลงด้ามมีดนะคะ ที่มะละกอที่เวลาเราสับนะคะ ก็จะถนัดมือนะคะ ถ้าคนไหนชอบแบบหนักนะคะก็จะมี2แบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวยกให้ดูคู่กันเลยนะลูกนะ เด็กๆนะคะสามารถใช้ได้นะคะ เด็กๆคนไหนที่จะทำส้มตำนะคะ จะปอกผลไม้อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการสาธิตนะคะ การปอกมะละกอนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสาธิตนะคะ วิธีการใช้มีดสองคมนะคะ เนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยว เราจะมาลองใช้มีดสองคมที่ทำจากเหล็กแหนบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จากสแตนเลสเนาะแต่ว่าเราจะลองใช้แค่อันนี้นะคะ เพราะว่า มันจะเป็นมีดสองคมชนิดเดียวกันนะคะ แต่แค่เปลี่ยน ตัววัตถุดิบนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเหล็กแหนบ อันนี้เป็นสแตนเลสนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ เห็นไหมคะ ค่อนข้างคมนะคะ อันนี้ที่ เห็นไหมคะ อันนี้มะละกอลูกมันจะ เห็นไหมคะ ค่อนข้างคมนะคะ มะละกอลูกมันใหญ่เนาะ มันไม่ใช่เป็นมะละกอที่แบบว่าลูกรีๆยาวๆอย่างนั้นนะคะ เวลาปลอกเนี่ยมันก็จะ ติดขัดอยู่บ้างนิดนึง แต่ว่าก็จะให้เห็นเลยนะคะว่าค่อนข้างคมมากนะคะ เห็นไหมคะ รับรองเลยค่ะ ซื้อไปจากที่ร้านเรานะคะ ก็ไม่มีผิดหวังนะคะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 199 บาทนะคะ ลดราคานะคะจาก 259 บาทนะคะ ขนาดนะคะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ อันนี้ให้เห็นกันเลยนะคะ แต่อันนี้เนาะลูกมันจะกลมๆใหญ่ๆ ทีเนี้ยพอเวลาเราจับเนี่ยมันก็จะลื่นมือนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้มะละกอลูกยาวๆเนี่ยเนาะมันก็จะ เวลาปอกหรือว่าเวลาฝานอย่างเงี้ยค่ะ มันพวกแครอทอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะ มันก็จะปอกเปลือกออกง่ายแป๊บนึงนะคะ เหมือนมะละกอยังไม่ตายนะคะ <laughs> นะคะอันนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวตั้งแบบนี้เนาะ นะคะ ทีนี้นะคะ อันนี้คือการปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการสับนะคะป้า ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตนะคะ การสับมะละกอนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นการปอกนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการสับนะคะ โดยใช้จาก มีดสองคมจากเหล็กแหนบนะคะ เดี๋ยวอันนี้เรา ฝานอันนี้ออกนะคะ ให้ ดีๆก่อนเนาะ ทีนี้มาดูตรงนี้นะคะ ด้ามตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นคมเหมือนกันนะคะ เราเอาไว้สับนะคะ อันนี้ดูได้เลยนะคะ ก็จะค่อนข้างคมนะคะ คนที่ สับมะละกอนะคะจะรู้เลยนะคะว่าเวลาเราทำมะละกอนะคะ หรือทำส้มตำนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใช้ตัวขูดนะคะ เส้นมันจะเละเนาะแต่ว่าถ้าเราใช้เป็นมีดสับอย่างนี้นะคะ เป็นมีดสองคมนะคะ เอามาสับเนี่ยเส้นน่ะก็จะไม่เละนะคะ แล้วก็จะทำให้ส้มตำเนี่ยอร่อยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะ องศาของมีดนะคะ ก็จะทำมาค่อนข้างที่จะ ขนาดพอเหมาะนะคะ เวลาเราฝานเส้นมะละกอนะคะ ก็จะออกมาสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ นะ เวลาเราทำกิจกรรมอะไรนะคะ ในครอบครัวนะคะ เราจะมักจะทำส้มตำกันแหละเนาะนะคะ ทีนี้ส้มตำเนี่ยค่ะนะคะ ให้เราเห็นเลยนะคะว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของเรานะคะ แล้วก็ช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะทำกิจกรรมกันนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ รวมถึงการซื้อนะคะ มีดสองคมนะคะ ไปไว้ทำอาหารนะคะ กินกันนะคะเห็นไหมคะ คมมากทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตัวมะละกอเองนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ไม่หนามากนะคะกำลังพอดีค่ะ ค่ะ ถ้ายังไงนะคะก็ฝากนะคะ มีด2คมนะคะ ขนาด 5.4 นิ้วนะคะ ราคา 199 บาทนะคะ จากราคา 259 บาทนะคะ มีด้วยกัน 2 แบบนะคะ ก็คือแบบที่เป็นเนื้อสแตนเลสนะคะ ใบเป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็แบบที่ใบทำจากเหล็กแหนบนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ